สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมก็ขอคนละ1ไลค์ถือซะว่าเป็นการ donate ให้ผมก็แล้วกันนะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมีถึง 89% เลยนะครับที่ดูช่องผมอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับถ้าใครกดไลค์กดติดตามให้ผมแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำอะไร เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับผมก็จะบอกว่าผมขายเสื้อแล้วนะไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับคนครับเสื้อเท่ๆแบบนี้เลย โอเคอันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับอันนี้ไม่ใช่ที่ผมจะมาบอกทุกคนนะที่ผมจะมาบอกทุกคนนะครับก็คือ IP Inda เนี่ยเขาได้ทำการ Twitter เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเป็นการ spoil หรือเป็นการถามพวกเรานั่นเองซึ่งผมเนี่ยก็จะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเขา spoil อะไรออกมาแล้วเขาถามอะไรเรานะครับ นี่ครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่หน้า Twitter แล้วนะครับ IP Indra เมื่อ4ชั่วโมงที่แล้วเขา spoil รูปนี้ออกมาครับทุกคนครับก็คือมันจะเป็นสายฟ้าสีเขียวแล้วก็จะเป็นพื้นแตกๆนะครับซึ่งสังเกตง่ายๆเลยเขาก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะครับเขาให้เห็นเลยว่ามันก็คือผลโมจิตื่นนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมี1 skill ถ้าใครเล่นผลโมจิบ่อยๆเนี่ยก็คือ skill C นะครับที่เวลาเราใช้ skill ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีแดงตลอดนะครับมันไม่ใช่สีเดียวกับฮาคิที่เราใช้เหมือนกับ skill อื่นๆนะครับนี่ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูอย่างเช่นผมเปิดฮาคิ ผมใช้ฮาคิสีเหลืองนะครับ skill แรกของผมก็จะเป็น ฮาคิสีเหลืองครับ skill ที่2ครับ นี่หนามของผมก็จะเป็นฮาคิสีเหลืองครับ แล้วก็ skill ulti ครับ skill ulti เนี่ยของผมก็เป็นฮาคิสีเหลืองด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ skill เคลื่อนที่ครับ เห็นไหมหนามของผมเนี่ยก็เป็นสีเหลืองด้วยเหมือนกันแต่มันจะมี skill ที่บกพร่องอยู่1 skill นะครับก็คือ skill C ผมใช้ฮาคิสีเหลืองนะครับแต่ว่า skill มันยังเป็นสีแดงอยู่ นี่ครับทุกคนครับ skill เหมือนกันเด๊ะๆเลย แล้วมันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ใช่ไหมในอัปเดตหน้าเนี่ยน่าจะมีการแก้ไขแล้วนะครับเพราะว่าเขาปล่อยรูปออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันขนาดนี้แล้วนะครับ สีเขียวก็เท่นะเที่ยวปล่อยออกมานะครับทุกคนเนี่ยครับสีนี้เลยสีเขียวแบบนี้เลยค่อนข้างที่จะเท่ แต่ถ้าใช้ rainbow แล้วมันเป็น rainbow ตามด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะว่า RGB มาเลยนะครับ ใช้ครั้งนี้สีเขียวนะครับใช้อีกทีนึงอาจจะเป็นสีแดงหรืออาจจะเป็นสีฟ้าอะไรประมาณนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า rainbow เนี่ยจะมีผลหรือเปล่าเนาะถ้ามีผลเนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ สำหรับข่าวโมจิเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับแล้วมันยังไม่จบแค่นี้ครับมันยังมีหนึ่งข่าวก็คือข่าวก่อนหน้าโมจินะครับก็คือ5ชั่วโมงที่แล้วณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับนี่อันนี้เนี่ยเขาเป็นการโหวตนะอันนี้เนี่ยก็เป็นการถามผู้เล่นนะครับว่าอยากได้หรือไม่อยากได้นะครับสำหรับข้อความอันนี้นะครับผมก็พูดง่ายๆเลยนะทุกคน เขาเหมือนจะถามทุกคนนะครับว่าดาบคู่โอเด้งเนี่ยทุกคนอยากให้มันเป็นออร่าสีเดียวกับฮาคิหรือเปล่านะครับเหมือนกับผลโมจิตื่นเนาะนี่ครับทุกคนครับที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือออร่าของดาบคู่โอเด้งนะครับมันเป็นสีแดงแต่ถ้าทุกคนใช้ฮาคิสีเหลืองเนี่ยออร่ามันก็จะกลายเป็นสีเหลืองด้วยเหมือนกับผลโมจินะครับแบบนี้ ก็คือเขาเปิดโหวตนั่นแหละทุกคนว่าเราเนี่ยอยากได้แบบผลโมจิหรือเปล่านะครับถ้าไม่อยากได้เนี่ยก็โหวต no เนาะมันก็จะเป็นสีแดงเหมือนเดิมแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราโหวตอยากได้เยอะๆเนี่ยนะครับก็คือเขาจะเปลี่ยนให้เป็นสีเดียวกับฮาคินั่นเองนะครับอย่างผมใช้สีเหลืองออร่าเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเคลือบดาบด้วยนั่นเองเนาะก็นี้นะครับทุกคนครับถ้าทุกคนอยากได้เนี่ยก็มาช่วยกันโหวตนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงเนี่ยก็ชนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราเนี่ยน่าจะได้เล่นดาบคู่โอเด้งที่เป็นสีเดียวกับสีฮาคินั่นเองเนาะเหมือนกับผลโมจิตื่นนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับข่าวนะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเนี่ยก็จะมี2ข่าวประมาณนี้เลย1นะครับก็คือ skill C ของผลโมจิตื่นเนี่ยจะเปลี่ยนสีได้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับดาบคู่โอเด้งเนี่ยเขาก็ให้โหวตนะครับว่าอยากให้มาเป็นสีเดียวกับฮาคิหรือเปล่าออร่ารอบๆดาบเนี่ยนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับข่าวสารนะครับก็แค่นี้แหละ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วก็พวกเสื้อของผมเนี่ยเปิดขายแล้วนะครับไปซื้อกันด้วยเนาะเยอะๆเลย <laughs> ถ้าใครซื้อแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปละครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。